ลงกันได้ไหมทางฝั่งพ่อค้าที่เขาเปิดร้านขายข้าวเขาบอกว่าอยู่ๆมีกลุ่มชายฉกรรจ์บุกเข้ามาที่ร้านค่ะแล้วก็พุ่งตรงไปทำร้ายร่างกายเขาคนเดียวเลยตอนแรกก็คิดเอ๊ะหรือว่าจะมาจากเรื่องความขัดแย้งธุรกิจเรื่องร้านอาหารนึกไปนึกมาน่าจะมาจากเรื่องในครอบครัวมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะกลุ่มคนก่อเหตุมาที่ร้านแล้วพุ่งตรงเข้ามาเลยค่ะมาตีทางฝั่งคุณวรสิทธิ์
มาเลย ทำไมไอ้หนีมันสั่งมาเหรอ ไอ้หนีมันสั่งมาเหรอ พวกมึงซวยหมดแน่ เข้าไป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  ไป เดี๋ยวกูโทรหาไอ้หนีเองเดี๋ยวกู แล้วมึงย้อนไปอีกแล้ว ไปกูบอกแล้วน้องกูไม่ มึงเชื่อกูหรือยัง
ดูเหมือนตั้งใจนะเพราะว่าจอดรถปุ๊บพุ่งตรงเข้ามาหาวรสิทธิ์เลยฟาดเลย
คนอื่นเขาไม่ยุ่งเลยนะพุ่งเน้นวรสิทธิ์คนเดียวเลย
ใช่ วรสิทธิ์วิ่งไปหลบก็ท้าทายออกมาดีออกมาดีแล้วไม้เบสบอลนะคะพอฟาดลงไปต่อให้ไม่โดนคนโต๊ะก็หักเสียหายคุณวรสิทธิ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าอยู่ๆเนี่ยเขามากัน4คนเอาไม้เบสบอลฟาดไปประมาณครั้ง2ครั้งดีที่หลบเข้ามาในร้านได้ทันร้านอยู่ในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแล้วก็ขู่เอาไว้ก่อนไปด้วยเจ้าตัวเชื่อว่าคนที่อยู่เบื้องหลังน่าจะเป็นน้องเขยย้ำนะคะว่าเป็นข้อสันนิษฐานของแหล่งข่าวเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คุณวรสิทธิ์ทะเลาะมีปากเสียงรุนแรงมากกับน้องสาวเพราะตอนแรกน้องสาวทะเลาะกับแม่ก่อนพอเข้าไปคุยให้กลายเป็นว่าน้องสาวไม่พอใจค่ะพานโกรธพี่ชายแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปบอกแฟนเขาหลังจากนั้นทางฝั่งน้องเขยก็ข่มขู่มาตลอดอย่างเช่นส่งแชทมาบอกพัทยาแคบนิดเดียวระวังตัวเอาไว้ให้ดีเถอะเดี๋ยวจะส่งลูกน้องไปล่อแล้วหลังจากนั้นไม่นานมีชายฉกรรจ์4คนมาทำร้ายร่างกายที่ร้านจริงๆ
นั้นประมาณ1 ทุ่มครับ แต่ก่อนเขาก่อเหตุเขาจะมาตอนประมาณ6:40ถึง6:50ครับเขามาวนรถก่อนครับแต่ช่วงเวลาที่เขาก่อเหตุเขามากัน3 คัน มาใช่ครับ มากับ น่าจะเป็นพรรคพวกเขา มากันทั้งหมด5 คนพอเขาจอดรถลงมา เขาก็ถือไม้เบสบอลมาแฟนผมเขาพูดคำหนึ่งว่ามึงปากดีใช่ไหม ประมาณนี้ครับแล้วเขาก็หวดไม้เบสบอลมาผมก็ลุกขึ้นแล้วก็ เหมือนกับมือสัญชาตญาณนะครับมือมันกันมันก็ไปเลยเข้าแขนแล้วก็เหมือนกับมาเฉียดเฉียดตรงเนี้ยปูดหน่อยหนึ่ง จะตามผมเข้าไปในบ้านแต่แฟน
โอ้โหนี่จะตามเข้าไปในบ้านด้วยแต่ว่าเอาจริงๆคือถ้าเป็นอย่างที่วรสิทธิ์เขาสงสัยนะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับน้องเขยหรือเปล่าเราก็เลยไปพูดคุยกับแม่ของวรสิทธิ์ซึ่งก็คือเป็นแม่ของวรสิทธิ์แล้วก็เป็นแม่ยายของน้องเขยเนี่ยที่เขามีปัญหาขัดแย้งกันที่เขาสงสัยแบบนั้นนะฮะตัวของคุณแม่สมศรีแกบอกว่าจริงๆไม่มีอะไรเลยเข้าใจผิดระหว่างพี่ชายกับน้องสาวแล้วมันก็บานปลายไปถึงลูกเขยคือ
ค่ะ
สมศรีเนี่ย ไปทำงานต่างประเทศเพิ่งกลับมาแล้วก็ไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพ4 วันจากนั้นก็พากันไปอยู่ที่หนองคายให้ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาปรากฏว่าลูกสาวน้อยใจคิดว่าฉันเนี่ย รักลูกชายเข้าข้างลูกชายมากกว่าจริงๆคือก็รักทุกคนเท่ากันแล้วระหว่างที่ลูกสาวเขาเดินทางกลับกรุงเทพก็มีการโทรศัพท์พูดคุยแล้วเปิดสปีกเกอร์โฟนแต่จังหวะนั้นเนี่ยฉันคุยกับลูกชายแล้วมีการ
อืม ค่ะ
พูดพาดพิงบางประโยคบางถ้อยคำเนี่ยพาดพิงไปถึงลูกเขยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ลูกสาวเริ่มโพสต์ตัดพ้อแล้วก็มีการด่าทอพี่ชายตัวเองไอ้พี่ชายก็คือวรสิทธิ์เขาก็ตำหนิน้องทำไมทำแบบนี้แม่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแล้วแม่ไม่สบายใจมาทำแบบนี้
อืม ค่ะ
คือเหมือนกับทำให้แม่เดือดเนื้อร้อนใจแทนที่จะได้อยู่กันเป็นครอบครัวมีความสงบสุขมันก็เลยบานปลาย
วรสิทธิ์บอกว่าจริงๆเนี่ยเข้าใจนะเป็นปัญหาในครอบครัวแต่ทีนี้มันมีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าคนที่มาที่หน้าร้านที่มาตีเขาอะเขาไม่รู้จักเลย
ไม่เกี่ยวเลยด้วย
ใช่แล้วมันกลายเป็นเรื่องคดีความได้สิเพราะว่ามันคนอื่นเข้ามาอยู่ๆมาตีมาทำร้ายร่างกายยืนยันนะคะว่าจะเอาผิดอย่างถึงที่สุดไปแจ้งความที่สภ.หนองปรือแล้ว
ครับ แต่เราไม่ได้กล่าวหาน้องเขยของวรสิทธิ์นะคือ
ใช่เป็นข้อสันนิษฐานของผู้บาดเจ็บว่าน่าจะมาจากเรื่องนี้แหละ
แค่สันนิษฐานเฉยๆ